สวัสดีค่ะทุกคน ยายต้อยจะพามาดูไก่ต้มน้ำปลานะคะ เมื่อกี้ที่เราพาทำนะคะ ที่ยายพาทำนะคะ ตอนนี้ได้เวลาแล้ว ยี่สิบ นาทีสุกแล้วนะคะ ยายต้อยก็จะตักออกมาใส่จานนะคะ ทุกคน นี่ ตักออกมาใส่จานแล้วนะคะ สามน่อง น่ากินไหมคะ ตักเอาน้ำหน่อยนึง น้ำมาราดๆนะคะ นี่ น้ำมาราดราดราดด้วยกระเทียม น่ากินไหมคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน ไปดูได้ในคลิปนะคะ ยายสอนแล้ว นี่ เออ แล้วก็โรยด้วยผักชี นี่ เป็นยังไง ทุกคนน่ากินไหมคะ น่ากินหรือเปล่า เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ ทำนะคะ ง่ายๆ อร่อยทำให้ลูกกินนะคะ เด็กก็ชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็ชอบ นะคะ ผู้ใหญ่ก็อยากกินเป็นน้ำจิ้ม แล้วก็มาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ คล้ายๆซีฟู้ดแล้วก็มาราดอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ยายจะทำสำหรับ เด็กกับคนแก่ไม่กินน้ำจิ้มนะคะ โอ้โห น่ากินจริงๆเลย เดี๋ยวมากินกันเลยนะคะ เย็นนี้ ทำนะคะทุกคน ไปดูคลิปที่ยายสอนนะคะ สูตรยายต้อยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ